สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Lineage2M ครับผม วันนี้นะครับผมเวล 41 แล้วเนาะก็เดี๋ยวมารีวิวอาชีพไม้เท้าก็หน่อยแล้วกันนะครับ นะจะบอกว่ามันเป็นนักเวทก็นะคือเกมนี้มันก็เป็นนักเวทอะแต่มันก็เป็น skill อะนะโอเคครับ ไปเดี๋ยวรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเลเวล 40 แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมา รีวิวให้ดูนะครับเนี่ยผมเล่นมาแล้ว รู้สึกภาพมันดีขึ้นนะ เหมือนน่าจะเป็นที่การปรับตั้งค่าหรือเปล่าหรืออะไรนะ แต่ว่า คือมันก็ยังไม่ได้แบบว่า มันก็ยังไม่สวยชนะไนโคหรอกแต่ว่าก็โอเคนะ ตอนแรกๆนี่รู้สึกภาพแย่มากเลยอ่ะ วันนี้ถือว่าโอเค มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า mage มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาดู skill นะครับ skill เนี่ยที่เราใช้นะครับก็คือมันใช้ได้หมดอะทุก skill ที่แบบว่าเราใช้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบว่าเงื่อนไข พิเศษนะครับ อย่าง Wind Strike เนี่ยก็คือมันเป็น skill แบบว่าเรา auto ตลอดนะครับ มัน skill damage แบบ skill active เนาะก็คือจะไปWind Strike กับ Tempest นะครับ ก็เป็น skill โจมตี ปกติเลยนะครับ เนี่ยก็คือตูมไปแบบไม่ต้องคิดอะไรนะครับ skill ใส่เข้าไป บวกเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมี passive นะครับ อันเนี้ย Magician Movement เนี่ยดีมากนะครับ วิ่งเร็ว 25 นะครับ ตีเร็ว 25 แล้วก็ ไล่ skill เร็วขึ้นอีก 25 นะครับ แล้วเรามี passive boost mana ที่ทำให้ Max HP เราเพิ่ม 10%นะครับ Max HP ผมก็ 1,300 นะครับTempest นี่ก็คือ damage เนาะ แล้วก็ Flame Strike อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ย ถ้าเกิด เพื่อนๆเล่นแล้วแบบว่าไปเปิดตลอดอ่ะก็อาจจะแตกได้ อันเนี้ยมันเป็น skill ที่เราควรจะตั้งแบบนี้นะครับ ก็คือเอาลงมาไว้ข้างล่างในตัว shortcut นี่ใช่ไหม แล้วเวลาเราจะใช้เราก็ ดันลงมันก็จะ buff auto ถ้าดันขึ้นก็คือไม่ใช้ เพราะตัว skill เนี้ยเราต้องเปิดปิดนะครับ เพราะอะไรคือแรกๆเนี่ยเราเปิดตลอดได้เลยแต่ว่าหลังๆอ่ะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผม ขอซื้อยาก่อนนะไป บวกโหดๆให้ดูนะครับ ก็ต้อง ปั๊มอันนี้หน่อย นะจัดไป400ขวดนะครับ อ่ะนี่นะครับมาที่ map แล้ว อ่ะถ้าเราอยู่จอแล้วยิงทีละตัวเนี่ยก็มีปัญหานะครับ แต่ว่าคือ skill เนี่ยเนาะมันจะเป็น skill ที่เวลาเราโจมตีออกไปเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นหมู่นะครับ จะเห็นเป็นไฟส้มๆเนี่ยแบบเนี้ยใช่ไหม แล้วทีเนี้ยนะครับ ถ้าเราเปิดตลอดอ่ะตอนเวล30กว่าแล้วคุณเปิดตลอดอ่ะ คุณตายรัวๆนะครับ ตายไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันจะไปลากมอนมา มันจะลากมอนมาเยอะมาก ไอตัว skill เนี้ยนะครับ คือต้องดูว่าเป็นจุดที่เราฟาร์มมันไหวหรือเปล่า ถ้าเราไม่ไหวเนี่ย เราจะไม่เปิดนะ มันก็จะตีทีละตัวมันก็จะพอรับได้นะครับ บาง map มันอาจจะมีมอนบางตัวมาตีก่อนนะจะโดนลุมอ่ะ2ตัวบ้าง3ตัวบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิด skill เนี้ยบางทีมัน 4-5 ตัวนะครับ6ตัวมันแล้วแต่จังหวะจริงๆอ่ะแบบบางทีมันเยอะมากนะครับ ก็ไม่ไหวก็ทำให้เราตาย แต่ skill เนี้ยมันเคลียร์มอนเร็วนะ ถ้าเกิด เราใช้กับมอนที่แบบว่าเราสู้ไหวอะครับ ก็คือเป็น skill ที่ดี skill หนึ่งเลย skill ถัดมานะครับที่จะบอกนะครับก็คือ ตัว skill Mythic Shield อันนี้ก็คือเปิดตลอดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ buff ต้านทาน skill นะอันนี้ไม่มีอะไร ส่วนอีก skill หนึ่งที่พิเศษก็คือ Body to Mind นะครับ ตัวนี้ก็ต้องตั้งเหมือนกันนะครับ แต่ต้องตั้ง2ชั้นเลยนะครับ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆพระคือพระก็เวลาฮิวก็ต้องตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ก็ต้องตั้งเวลาเหมือนกัน ก็คือเราจะไม่เปิดอัตโนมัตินะครับ คือ skill เนี้ยมันจะเป็น skill ที่เปลี่ยนเลือดของเราให้กลายเป็น mana นะครับ ใช้เลือด 60 นะ เปลี่ยนให้เป็น mana นะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดตลอดเวลาเนี่ย มันจะใช้รัวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราเปิดแล้วเราตั้งค่านะครับ เราคลิกที่ skill ตรงนี้นะ Body to Mind แล้วเราก็คลิกที่นาฬิกาตรงนี้นะครับ มันจะตั้งได้ว่าเราจะใช้นะครับ ทุกๆกี่วินาทีนะครับเราก็เลือกแบบนี้นะครับปุ๊บมันก็อันนี้ผมเริ่มโดนลุมแล้วนะ4ตัวแล้วนะเห็นไหมแต่ว่าถ้าเราอยู่จอแล้วเราก็กดกินยา2แบบอ่ะ ก็ยืนไหวอยู่นะครับแล้วมันก็หมู่ไงมันก็ช่วยให้เคลียร์เร็วนะครับ ใช้ skill นี้นะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องลอง test ดูเองนะว่าของตัวเองอ่ะฟื้นฟู mana เราพอแค่ไหน skill เราใช้เยอะแค่ไหน นะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเรามา map โหดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้เปิด ตัว skill Flame Strike อ่ะนะครับ mana มันก็จะเปลืองน้อยลงอีกนะครับบางทีผมก็คือแบบ ผมไม่ต้องใช้ตัว body to mind ได้เลยนะครับ mana ผมรีทันนะครับผม mana ผมรีค่อนข้างเยอะ นะแต่ว่าถ้าเกิดรีไม่ทันอ่ะก็ใช้ตรงนี้ได้ ซึ่งมันทำให้เหมือนกับว่าตัวนักเวทเนี่ย mana ไม่มีทางหมดนะ mana ไม่มีทางหมดมันรีได้มันตั้งความถี่คือถ้าสมมติว่าเราใช้รัวๆเนี่ยมันก็รัวแบบว่า รัวมากๆ แล้วก็ไม่มีผลกับ skill โจมตีด้วยนะครับ ก็คือมันจะโจมตีไปเรื่อยๆอ่ะแล้วตัวเนี้ยมันก็ใช้ skill เปลี่ยนเลือดเป็น mana อะไรไปเรื่อยๆนะ ผมจะลองปิดตรงนี้ให้ดูนะครับอ่ะนะครับ แล้วมันจะปั๊มรัวๆเลยเห็นไหม มันจะเติม mana รัวเลยเห็นไหม แต่ว่าเราก็ยังโจมตีอยู่ปกตินะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น skill เนี้ยมันก็ต้องเปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งเอานะครับ เพื่อนๆก็ไปลองดูของตัวเองอะต้องกี่วินะ มันก็จะต้องแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ 15 วิก็เสียเลือดทีละ 60 นะครับ ก็ไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราไปทำรี mana เนี่ย เราก็อาจจะไม่ต้องเสียเลือด 15 วิ 60 ไง เดี๋ยวผมว่า 60 มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ครับ นี่ก็ไปลองปรับใช้กันแต่ละคนนะครับ เอาข้าวก็จะประมาณนี้นะ เพราะว่าสายอื่นเนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อาวุธอื่น ทีนี้ก็จะเป็นตัว passive นะครับ ที่เรา ซื้อมาจากตัว NPC นักบวชนะครับ ที่ผมใช้มันก็จะมี Relax ใช่ไหมฟื้นฟู P5 นะครับ Increase Weight นะครับ อันนี้ น้ำบรรจุน้ำหนักเพิ่ม 200 นะครับ Teleport อันนี้เป็น skill กดใช้นะ มันจะแบบ warp นะครับ warp ไปแบบมั่วๆใน map เหมือนกดวิ่งใน Ragnarok อ่ะ แล้วก็อันนี้ Armor Resist นะครับ ป้องกันบวก1แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมมีก็คือ Magic Control แม่นยำบวก1อ้อไม่สุดท้ายมีข้างล่างอีกนะ อันนี้ Improve Magic นะครับ Damage เวท1 Resist Skill อันนี้ผมเอามาใช้แต้มซื้อประมาณ 90,000 มั้งนะครับ ผมว่ามันต้านทานเยอะดีอะน่าจะช่วยให้อึดขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ Increase Health นะครับ เลือด150 เดี๋ยวจะซื้อ ตัวป้องน่าจะป้องกัน 2 นะ นี่ Increase Defense ป้องกัน 2 นะครับ อันนี้น่าจะประมาณ130,000นะ อันนี้ skill ถัดไปที่ผมเล็งๆไว้นะครับ เราจะได้อึดขึ้นเราก็ฟาร์มได้นานขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว นักเวทนะครับ ไม่มีอะไรเนาะคือเราก็เอาแล้วก็ stat นะครับ stat ตัว stat นะครับ อัพเป็น INT ล้วนไปเลยนะ แต่เนี้ยของผมอะไม่ล้วนนะ คืออัพ VIT ไป1แต่ผมคิดว่าเอ้ย ย้อนไปก็คือผมว่าผม INT ล้วนดีกว่านะครับ INT ล้วนไปเลย นะครับ อัพไปยาวๆนะ เน้นจบเร็วๆนะครับ คือ stat มันให้มาน้อยเนาะมันจะแบ่งไปอัพอย่างอื่น มันก็แบบทำใจลำบากนะ ไปทำของทำอะไรเพิ่มเอาเองดีกว่านะครับ เราก็เน้นเป็น stat ส่วนของเนี่ย ผมใส่เป็นเซตมิทิลินนะครับ มันจะได้เอฟเฟกต์เซตนะครับ เป็นป้องกัน3 con 2นะ ตรงเนี้ยก็ อึดขึ้นมา ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถือว่าดีเลย ตอนนี้ยังแค่บวก4ทั้งตัวนะครับ ผมลองบวก5ไป 2-3 ชิ้นแล้วแตกนะครับ แต่ว่าอาวุธนี่ผมบวก7นะ อาวุธนี่ผมบวกไป10กว่าอันแล้วบวก8ไม่ติดนะครับ แตก แต่บวก7ได้ประมาณ 3-4 อันอะแต่บวก8ไม่ติดนะครับ มันไปติดอันกากอันกากบวกทีเดียวติดเลย นะครับ ก็โพสต์ขายอยู่ เฮ้ย หายไปไหน อาจจะอยู่ล่างๆ อ่ะ ก็ขายอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าขายไม่ออก อาจจะเอามาเคาะบวก9ให้มันสวยๆเท่ดีนะ อย่างนี้เขาเอาไปฝากสมุดได้นะ ผมก็กล่าวว่าให้สุลต่านดึงไปฝากสมุด โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ น่าจะครบนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพ mage นะครับ ไม้เท้านักเวทนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ ในส่วนของคลาสเนี่ย ผมก็ใช้อันเนี้ยมันคือตัวที่แจกตอนเวล40นะครับ Mystic Milk นะครับ แต่จริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันตีเร็วกว่า 5% แล้วก็ไล่ skill เร็วกว่า 5% นะครับ แต่ว่าตัว Mystic เนี่ย stat INT นะครับ กับ VIT มันจะเยอะกว่านะ ผมก็ว่าเอาอันนี้มาใช้แต่ว่าเลือด อันนี้เลือด VIT มัน10 con มัน18เลยนะ แต่อันนี้ตัวนี้มันน่ารักไง ตัวนี้มันไม่สวยอะ่ะ เดี๋ยวเราลองสลับดูนะครับ เลือดจาก 3,200 ก็เป็นเท่าไหร่ เป็น 3,500 เลยนะครับ เราใช้ของเดิมไปดีแล้ว 40 ไม่ได้ใช้ ใช้ 28 บาทนี่คุ้มกว่า 26 บาทกับเติมกับ Pay to Win นะครับ ก็ใช้อันนี้มันได้เลือดเยอะกว่านะ แล้วก็น่าจะได้ป้องกันเยอะด้วยนะครับ คอนมันเยอะ ก็ป้องกันอันนี้ 76 นะครับ ถ้าเป็นอันนู้นจะเป็นเท่าไหร่ นี่ผมก็เปิดมีฟ้าอยู่ 4 ตัวแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ตัวฟรีนะครับ อ๋อ ป้องกันเท่ากันเลยอะ ป้องกันเท่ากันเลยนะ แต่ว่าเลือดอันนู้นเยอะกว่า 300 นะครับ damage เวท อันนี้ 3139 3139 เดี๋ยวมาดู อันนี้ 26 บาท คุ้มเล่นได้ทุกอาชีพ อันนี้ 3137 นะครับ ก็ต่างกันเยอะอยู่ใช้ได้นะครับแต่ป้องกันเท่ากันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Lineage2M นะครับผมไว้เดี๋ยวเอารายละเอียดคลิปอย่างอื่นมาให้นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้ว เจอกันทุกคน เดี๋ยวเจอกันเทคนิคหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ ใครจะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ ใส่โค้ด GAND ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ